สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันทาง JK Jackie Channel เหมือนเช่นเคยนะครับ ประเด็นวันนี้ สามสี่ ประเด็นน่าสนใจทั้งสิ้นนะครับ สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับอิปสวิชทาวน์ตกชั้นเป็นทีมที่ สาม ตามเลสเตอร์และเซาแธมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วการแข่งขันยังเหลืออีก สี่ แมตช์ด้วยกันตกชั้นไปแล้วนะครับ เรื่องราวของการแห่แชมป์ฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้ขอ หนึ่ง แต้มก็จะเป็นแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้กระแสเรื่องของการฉลองแชมป์ก็ทั่วโลกเลยนะครับ และเบื้องหลังพาเลสเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพอย่างสุดยอด และก็แน่นอนฟุตบอลโกปาเดลเรย์นัดชิงชนะเลิศเอลกลาซิโกผลเป็นอย่างไร เบื้องหลังเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ เริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับ ผมอยู่สตูดิโอที่ True Vision ตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้ารายการก่อนคู่แรกก็จะเป็นเชฟเอ่อเชลซีกับเอเวอร์ตันนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ย้อนไปสรุปผลกันสักนิดหนึ่ง เชลซีทำได้ครับเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไป หนึ่งต่อศูนย์ แม้ว่าในครึ่งหลังอาจจะโดนเอเวอร์ตันบุกมากขึ้นแล้วสร้างความกดดันนะครับ แต่ก็ได้ สามคะแนนที่มีค่าชิงจังหวะนะครับทำแต้มได้ก่อน ไบรตันชนะเวสต์แฮม สามต่อสอง นิวคาสเซิลจัดการอิปสวิชทาวน์ที่เหลือ สิบ คน สามศูนย์ สบายๆก็แซงกลับเป็นที่ สาม นะครับซัมตันแพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง แล้วก็วูฟแฮมตันมาดูสคุนย่ายิง หนึ่งจ่ายสองครับ อัดเลสเตอร์ซิตี้ไป สามศูนย์ ดูตารางคะแนนสักนิดหนึ่งครับ ในกลุ่มพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก สาม สี่ ห้า นะครับ ไปแชมเปี้ยนส์ลีกบวกกับแชมป์แล้วก็รองแชมป์นะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล นิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นมานะครับ หกสิบสอง คะแนนแมนซิตี้ หกสิบเอ็ด เชลซี หกสิบ โอ้โห สูสีใกล้เคียงกันมาก แข่งเท่ากันแล้วนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยสัปดาห์นี้ไม่มีโปรแกรมเพราะว่าต้องแข่ง เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศกับแมนซิตี้ในคืนวันนี้ หกสิบ คะแนน แล้วก็แอสตันวิลล่าโดนแมนซิตี้จัดไปเมื่อกลางสัปดาห์ก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด โอกาสก็เริ่มจะน้อยกว่าทีมอื่น อันดับคะแนนในกลุ่มท้ายตารางครับอิปสวิชทาวน์ ยี่สิบเอ็ด แต้มตกชั้นเรียบร้อยเลสเตอร์ตกชั้นไปก่อนหน้านี้แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน สิบเอ็ด คะแนน ส่วนแหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อันดับ สิบห้า นะครับ สามสิบแปด คะแนนยังไม่ถึง สี่สิบ นะครับสเปอร์ สามสิบเจ็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามสิบหก คืนนี้แมนยูไนเต็ดจะพบกับไปเยือนบอร์นมัธนะครับไปเยือนบอร์นมัธจะเป็นนัดที่ สามสิบสี่ ก่อนที่จะพบกับแอตเลติกบิลเบานั่นเองมาว่ากันถึงเบื้องหลังฟุตบอล เอฟ เอ คัพทำไมคริสตัลพาเลซชนะแอสตันวิลล่า สามต่อศูนย์ นะครับ ผมคัดเลือกมาจากการนั่งชมเต็มๆ สามเหตุผลจาก สามศูนย์ จริงๆ น่าจะเป็น สี่ศูนย์ นะ ถ้ามาเตต้ายิงจุดโทษเข้า แต่เขายิงออกไปเอง แต่ครั้นั้นพาเลซไม่ต้องพึ่งจุดโทษนะครับ ความยอดเยี่ยมของพวกเขาใน สาม เหตุผลนะครับ ที่ผมสรุปได้ดังนี้นะครับ เหตุผลแรก Energy หรือพลังของนักเตะคริสตัลพาเลซชุดนี้ครับตั้งแต่การรูปแบบการเล่น สาม สี่ สาม เนี่ย นะครับเวลารับก็จะเป็นห้านะ คือพลังเนี่ยมันเยอะมันเหลือเฟือนะในทุกแดนเลยเพราะฉะนั้นทั้งแดนหลังสามเซนเตอร์ทั้งคริสริชาร์ดนะครับเกยีลาคัวสวุนยอสวิงแบ็กมิเชลสองฝั่งมิดฟิลด์คู่กลางอดัมวาตันกับคามาดะตัวทีมชาติญี่ปุ่นเอเซ่กับซาเบอร์สิบคู่และมาเตต้าหน้าเป้านี่คือกลุ่มก้อนที่มีพลังในการเล่นไม่มีวิ่งไม่มีหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลา press เนี่ยเขาไปกันทั้งทีมเลย press แดนบนก็ press press แดนสองก็ press ตรงแนวมิดฟิลด์ แอสตันวิลล่าแก้ press ไม่ค่อยได้ก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้การต่อบอลไม่ติดหรือสามารถจะเล่นมาแดนกลางแต่ก็เจอพาเลสนะครับลุมแย่งโอ้วันนี้อดัมวาตันนี่โดดเด่นมาก คามาดะก็โดดเด่นสองคนนี้ก็เป็น engine หรือเป็นห้องเครื่องของคริสตัลพาเลสนะครับในการไล่ตัดเกมแย่งบอลทำลายสายพานการลำเลียงเกมรุกของแอสตันวิลล่าจากแดนสองไปแดนสาม เพราะนั้นตรงนี้เลยกลายเป็นปัญหา นะครับนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับห้องเครื่องของพาเลสนั่นเองผมมองว่าวันนี้ คามาดะกับทางด้านอดัมวาตันเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากสองคนนี้ คอยตัดเกมนะครับหน้าที่หลักๆเลยตัดเกมตัดเกมได้ตัดเกมได้ฝากเอเซ่กับซา มาเตต้านะครับสามคนนี้ค่อนข้างจะเร็วมันคือเหตุผลข้อที่สาม สามตัวทำของคริสตัลพาเลซเร็วปรูดปราดคล่อง ผู้เล่นวิลล่าตามไม่ทันโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์นะทั้งตอเลสคอนซาเจอมาเตต้าเข้าไปนี่โอ้โห ลูกมันมีลูกแรกยิงไปก่อนนะแต่ล้ำหน้านะบอลจากแดนสองของพาเลสไปเดลมาถึงทางด้านมาเตต้ายิงเข้าแต่ล้ำหน้าไม่เป็นไรเดินเกมมาด้านข้างครับซา ถึงด้านขวาจ่ายให้กับ เอเซ่ยิงเข้าไปสวยงามมากครับลูกมันโค้งแต่มันเร็ว แรงและเร็วไม่ได้เข้ามุมด้วย เอมี่มาร์ติเนสไม่ทัน เพราะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันทำให้พาเลซในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเล่นตามแผนได้ middle block ก็คือรับแดนสอง บางจังหวะ low block พอ low block เนี่ยวิลล่าเข้ายาก เข้ายาก ก็เลยกลายเป็นปัญหาวิลล่าแล้วว่าครึ่งหลังเนี่ยมาโดนทีเด็ด ของอิสมาเอลซาลูกที่สองนาทีห้าสิบแปด พอ สองศูนย์ เนี่ยฟิลเลยเขาเรียกว่าช็อตฟิลว่าไม่รู้นะ คือวิลล่าแบบแทบจะถอดใจเวลาเนี่ยยังมีอีกครึ่งชั่วโมงแต่ปรากฏว่า ยิ่งเล่นยิ่งเข้าทางคริสตัลพาเลซโดนสวนกลับมาเป็นระยะคราวนี้พาเลซเล่นง่ายเลยโอลิเวอร์กาสเนอร์แล้วพลังอย่างที่บอกมีเหลือเฟือเดินเดินถึงถึงแล้วประกอบกับวิลล่าว่าเจออย่างนี้จ่ายบอลง่ายๆก็เสีย ไม่ได้มีใครกดดันก็จ่ายเสียโดนตัดบอลได้แล้วจะเปลี่ยนพาเลซจะเปลี่ยนหลักรับเป็นรุกเรียบร้อยเลยแพ้ขาด สามต่อศูนย์คุณผู้ชมเหลือเชื่อมากครับฤดูกาลนี้อูไนเอเมรี่ไม่สามารถเอาชนะโอลิเวอร์กาสเนอร์ได้เลยในพรีเมียร์ลีกสองนัดนะครับเสมอ สองสอง ที่วิลล่าพาร์คโดนคริสตัลพาเลซยำที่เซลเฮิร์สพาร์ค สี่หนึ่ง อ่ะได้สี่คะแนนจากวิลล่า คาราบาวคัพรอบสี่ คริสตัลพาเลซก็บุกไปชนะที่วิลล่าพาร์ค สองหนึ่ง เขี่ยวิลล่าตกรอบ แล้วมา เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศแอสตันวิลล่า โดนอีกสามลูก ปีนี้ครับสามถ้วย พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพคาราบาวคัพ แอสตันวิลล่าไม่เอาไม่สามารถจะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้เลย ดีที่สุดของพวกเขาคือแค่เสมอ ในพรีเมียร์ลีกได้แต้มเดียว โอ้โห สุดยอดมากครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์มันเหมือนจะกลายเป็นแพ้ทาง ส่วนคู่ชิงจะเป็นใครก็คืนนี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะหลายคนก็เอาใจช่วยฟอเรสต์กันนะ ตอนนี้ผมก็คิดว่าถ้าเป็นคริสตัลพาเลซชิงกับแมนซิตี้ผมก็เอาใจช่วยพาเลซแต่ถ้าเป็นพาเลซชิงกับฟอเรสต์ก็ ใครก็ได้คู่นี้ไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ทีมขนาดเล็กที่มีความจุแฟนบอลไม่ถึง สามหมื่น เนี่ยประสบความสำเร็จได้แชมป์นะครับอ่านั่นก็คือเรื่องราวของเบื้องหลัง ทางด้านคริสตัลพาเลซ เอาชนะแอสตันวิลล่าขาดลอย สามต่อศูนย์ กับ สาม เหตุผลที่ผมบอกไป มาดูกันวันนี้ประเด็นเนี่ยมันคงไม่อยู่คู่บอลหมัดแมนยูนะฮะ มันจะอยู่คู่สี่ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ขอหนึ่งคะแนนนะครับคุณผู้ชม ผมไปเช็คความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับเลยว่ามันมีประเด็น ที่เกิดขึ้นเอาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเกมก่อน เรื่องของดาร์วินนูนเยส ดันโพสต์ ข้อความดังนี้ครับ ก็ใน X ของดาร์วินนูนเยส แอท ดาวิน เก้าเก้า ภาษาสเปนเนี่ยเขาโพสต์เป็นภาษาสเปน ก็คือ Con razón no jugué más porque el último partido que jugué de titular por la Premier me fue bien y de repente นี่ผมผมก็เคยเรียนมาบ้างนะ แต่อ่านถูกแน่ไม่ผิด เขาบอกว่า translate from Spanish by Google นะครับ แต่จริงๆก็พอเข้าใจอยู่นะ เออเขาบอกว่าเหตุผลที่ไม่ได้เล่นมากนะ con razón เนี่ย น่าจะแปลว่าเหตุผล no jugué más เนี่ยไม่ได้เล่นมาก เป็นเพราะ เกมล่าสุด เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วเล่นได้ดี แต่ปรากฏว่า จู่ๆนะคงไม่ใช่ทันใดนั้นหรอก จู่ๆแล้วก็จุดๆๆจู่ๆคือผมก็ไม่ได้เล่น คือเขาบอกว่ามันเป็นประเด็นที่มัน คล้องจองหรือล้อมากับสื่อโปรตุเกสที่บอกว่า ถ้า ดาร์วินนูนเยสเล่นเกินถึงหกสิบนัดเนี่ย ลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายโบนัสห้าล้านปอนด์นะครับ ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นต่อเนื่องมาแต่ปรากฏว่าพอเขาโพสต์ไปเนี่ย เขาลบเหมือนจะโดนวิจารณ์นะเขาลบแต่คุณผู้ชมครับ ลบยังไงก็ไม่พ้นหรอก ยุคโซเชียล มันมีหลักฐานมันมีฟุตพิ้นอยู่ แฟนบอลแคปได้เอามาตอกย้ำเลยเพราะเขาเปลี่ยนโพสต์เป็น เซลฟี่กับ แม็กอลิสเตอร์แล้วก็ทำหน้าดูหน้าเนี่ยเจือนเจือนมากนะครับก็ถือว่าเป็นการก้าวพลาดของดาร์วินนูนเยสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในทีม ชุด ตัวจริงก็แล้วกันนะครับมาแม้กระทั่งมานั่งสำรองในเกมที่เวสต์แฮมก็ไม่ได้มีชื่อ เพราะว่ามีข่าวว่าเขามีปัญหากับสตาฟโค้ชนะก็เรื่องนี้มันก็ค่อยผุดออกมา แล้วตัวเขาพอมาโพสต์เล่นโซเชียลมีเดียแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น ปัญหาขึ้นมา คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอาร์เนอ สล็อตอาร์เนอ สล็อตเองก็บอกว่า อืมยังไงดีล่ะ เออ เขาบอกเขาจะพูดถึงประเด็นเรื่องของไอ้เงินห้าล้านปอนด์นะ เขาบอกเขาไม่เชื่อพวกข่าวพวกนี้เขาไม่เชื่อและเขากับริชาร์ดฮิวส์เนี่ยทำงานกันตลอดคุยกันตลอด ไม่มีใครที่จะมาแทรกแซงเรื่องเงินจัดสิบเอ็ดคนแรก ผมก็ส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ไม่เกี่ยวเงินห้าล้านปอนด์หรอกครับ ไม่เกี่ยวเพราะเงินส่วนนี้ถ้าถึงจะจ่าย แล้วถ้าลิเวอร์พูลขายดาร์วินนูนเยสมันไปบวกได้มันไม่ใช่เรื่องยาก คือมันไม่ได้เล่นเพราะมันฝีมือไม่ถึง ดาร์วินนูนเยสฝีมือไม่ในสายตาของเนอร์สล็อตผมว่าในสายตาของทุกท่านก็มองอยู่แล้วว่า ไม่ได้มีประโยชน์กับทีมเลยในฤดูกาลนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ เขาอยู่ใกล้ชิดกับทีมมากกว่าเขาเห็นทั้งซ้อมเห็นทั้งเล่นเล่นในสนามเราก็เห็นกันเพราะนั้นเนี่ย เหตุผลที่ดาร์วินนูนเยสไม่ได้ลงเนี่ยเพราะ ฝีมือไม่ถึงหรือไม่ดีพอที่จะเป็นสิบเอ็ดคนแรก ไม่ใช่เงินห้าล้านปอนด์ผมเชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งอาร์เนอร์สล็อตก็มาพูดประโยคนี้นะครับไอ้เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ การทำทีมฟุตบอลเนี่ยความสามารถนักเตะมันมันก็ต้องมาก่อนนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินผมบอกเรื่องห้าล้านปอนด์เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับไปบวกเพิ่มได้ว่าถ้าจะขายเขาใช่ไหมไม่เห็นยากเลยโอ้แต่ว่าคุณถ้าคุณเก่งจริงคุณได้เล่นอยู่แล้วคุณถ้าคุณลงไปแล้วได้ประโยชน์กับทีมอ่ะใช่ไหมเออเพราะเรื่องนี้มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็มันก็แสดงให้เห็นว่า อนาคตของดาร์วินนูเยสกับลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้มันมีประตูทางออกเนี่ยมันค่อนข้างกว้างและใหญ่มากนะ ใหญ่มาก สี่นัดห้านัดที่เหลือแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเจอสเปอร์เนี่ย คืนนี้ดูแล้วกันถ้าไม่มีชื่อเนี่ยโอ้โห เรื่องใหญ่ครับถ้าไม่มีชื่อเนี่ย หรือมีชื่อสำรองเนี่ยแล้วไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ชัดครับ โดนขายทิ้งแน่นอน นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็คงต้องหาตัวใหม่มาเสริมนะอันนี้เป็นเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นแต่ว่า เรื่องของลิเวอร์พูลกับสเปอร์ในเกมเนี้ย ก็ขอหนึ่งคะแนน ตอนนี้ทุกคนก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับกระแสที่อังกฤษเนี่ย ล่าสุดนี่นะครับเอ่อทางคุณบอลคุณชนินเบนสมันนะครับซึ่งเป็น รู้จักกันมานานแล้วกับผมเนี่ยเขาเขาเป็นนักเรียนเก่าอังกฤษตั้งแต่ผมทำงานที่อังกฤษปีหนึ่งเก้าเก้าหกและหนึ่งเก้าเก้าแปด ผมกับคุณบอลและลิตเติ้ลโจเนี่ยจะสนิทสนมกันมากนอนกินโอ้โหสมัยสองปีที่ทำงานเตะบอลด้วยกันนะครับที่ที่อังกฤษจนวันนี้เขาก็มีครอบครัวแล้วก็ เอาลูกชายไปเรียนหนังสือที่เมืองลิเวอร์พูลครับที่เมืองท้องถิ่นที่เรียกว่าเบิร์เคนเฮดเบิร์เคนเฮดจะอยู่ใต้แม่น้ำเมอร์ซี่เพราะถ้าจะจะไปที่เบิร์เคนเฮดก็คือขับรถลอดอุโมงค์อุโมงค์มีคิงส์เวย์กับควีนส์เวย์ลอดใต้แม่น้ำเมอร์ซี่จะไปบ้านคุณบอลคุณบอลเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาปักหลักแล้วเขาเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้วเขาจะมาที่แอนฟิลด์บ่อยมากคุณบอลก็ส่งภาพมาให้ผมนะฮะว่า เมื่อวานก่อนเนี่ยมีแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเขา paint เป็นรูป ยี่สิบ สมัยนะครับ สวยงาม แต่ปรากฏว่ามีมือบอลกล้องวงจรปิดจับได้ มือบอลเนี่ยไปพ่นสีนะครับพ่นสีแบบจะทำลายแบบแกล้งอะไรเงี้ยว่าไม่รู้แฟนทีมอะไรนะคุณคุณนะ น่าจะเป็นแฟนในเมืองอะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นแฟนที่มาจากแมนเชสเตอร์หรอกครับ <laughs> ปรากฏว่าก็มีแฟนบอล คนหนึ่งเขาก็ไปจัดการไปทาสีใหม่ไปเอาลบไอ้พวกที่มันพ่นๆนะ ผมก็มีคลิปมาฝากจากคุณบอลนี่แหละ คุณบอลไปกับลูกชายนะครับ เขาก็ไปดูแล้วก็จัดการส่งภาพมาให้ก็ลงสยามสปอร์ตไปแล้ว แต่ที่สำคัญคือถ้าใครไปหรือใครอยู่ที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ มันจะอยู่ใกล้ๆปั๊มเอสโซปั๊มเอสโซจะอยู่ฝั่งใกล้ๆฝั่งอัฒจันทร์ของเซอร์เคนนี่ดอกกิสแตนถนนที่ถนนตรงนั้นน่ะหัวมุมตรงนั้นเนี่ยมันคือ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโฮสตรีทนะเออแต่เอาง่ายๆว่า เซอร์เคนนี่ดอกกิสแตนฝั่งนั้น ออกมาหน่อยนึงคุณก็เห็นปั๊มเอสโซนะละแวกนั้นแหละมีปั๊มเอสโซแล้วก็จะมีไอ มีผับมีสถานที่ที่เป็นจุดกำเนิดที่ จอห์นโฮลดิ้งเขาก่อตั้งลิเวอร์พูลน่ะมันอยู่แต่ละแวกนั้นเลยโซนนั้นลองไปหาดูนะครับถ้าใครอยู่แถวนั้นแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นประเด็นที่เรื่องของการแห่แชมป์ก็ต้องขอขอบคุณคุณบอลนะชนินเบนสมันนะครับซึ่ง ผมเรียกเขาว่าเขาคือไทยสเกลเซอร์ของแท้เลยพออยู่ที่นั่นและอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลและลูกชายเขาไปเรียนอยู่ที่นั่นเรียนประถมอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปอังกฤษก็ผมไปอังกฤษก็เจอกันบ่อยถ้าไปลิเวอร์พูลก็นัดเจอกันก็นับถือรักใคร่กันมานานนะเขาส่งรูปมาอ่ะก็นั่นคือที่อังกฤษนะส่วนที่เมืองไทยครับโอ้โหระดับผู้บริหารใหญ่ครับพี่วัลลภตรีฤกษ์งามครับ รองประธานกรรมการบริหารด้านกลยุทธ์และการตลาดของซูซูกิ อ่า จัดรถแห่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีคลิปมาให้ฝากคุณวัลลภพี่วัลลภบอกยังไม่รู้ว่าซูซูกิจะแห่แชมป์ลิเวอร์พูล ที่ไหนอย่างไรกำลังศึกษาแผนงานอยู่ <laughs> ต้องขอตำรวจด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเกินหน้าเกินตาเขาอ่ะก็เดี๋ยวก็รอดูว่าซูซูกิ จะแห่แชมป์ลิเวอร์พูลยังไงนะครับคุณผู้ชม มาว่ากันที่เบื้องหลังฟุตบอลโกปาเดลเรนัดชิงชนะเลิศหรือว่าฟุตบอลสเปนิชคิงส์คัพ เป็นฟุตบอลถ้วยแรกของสเปน เป็นเอลคลาซิโกบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดไปดูผังผู้เล่นทั้งสองทีมสักนิดหนึ่งนะครับโดยฮันซี่ฟลิกโค้ชของบาร์เซโลนาก็จัดในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เชสนี่ผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาก็ยังเป็นคุนเด้คู่เซนเตอร์แบ็คคูบาซี่และมาร์ติเนสเคลาดมาร์ตินเป็นแบ็คซ้ายนะครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเดจองกับเปดรี ลามินยามาโอโมแล้วก็ลาฟินยาเป็นสามตัวรุกนะครับเลวันดอฟสกี้เจ็บนะครับไม่ได้ลงก็เป็นเฟรันตอเรสเป็น false nine นะครับขณะที่คาร์โล อันเชลติของเรอัลมาดริดก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับเอ็มบัปเป้เจ็บข้อเท้ามีชื่อสำรอง ก็ชุดแรกก็จะเป็นกุกตัวนะครับบัตเกวสแบ็คขวาอาเซนซิโอคู่กับลูดิเกอร์และก็เมนดี้เป็นแบ็คซ้ายนะครับขณะที่บาเบเด้และชัวเมนี่เป็นมิดฟิลด์คู่กลางโรดิโกเบลลิงแฮมและเซบายอสนะครับแล้วก็วินิสจูเนียร์เป็นหน้าเป้านั่นเองนะครับ เกมคู่นี้ก็ต้องบอกว่ามันมีปัจจัยมีประเด็นให้พูดถึง สองสาม จุดครึ่งแรกเป็นครึ่งของ บาร์เซโลนาการ control เกม การ pressing แดนบนแดนสองทำได้ชัดมาก เรอัลมาดริดเล่นไปสิบเอ็ดนาทีเมนดี้เจ็บก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับเอาฟรานกาเซียลงมาเล่นแบ็กซ้ายคือเปลี่ยนเร็วครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าเกมเป็นรอง วินิซิอุสจูเนียร์แทบจะไม่ค่อยได้บอลจูดเบลลิงแฮมก็หายไป เกมก็จะเป็นของบาร์เซโลนาซึ่ง control เกมได้ดีนะครับบุกแล้วก็ press ใส่มาดริด มาดริดก็ต้องแก้ด้วยการเปิดยาวมานะครับแล้วตรงกลางนี่ค่อนข้างดุนะครับสำหรับเปดรีเองนะครับซึ่งจะเป็นมิดฟิลด์ของทางด้าน บาร์เซโลนารวมทั้งเฟรงกี้เดยอง แล้วก็บาร์ซ่าก็ได้ประตูนำนาทีที่ ยี่สิบแปด แต่ว่าเป็นจังหวะที่จูดเบลลิงแฮมเนี่ยออกบอล แล้วโดนคูบาซี่ตัดได้ จังหวะนั้นเปดรีอยู่ใกล้ๆจับบอลได้บอลที่มันทะลักมาพลิกแล้ววางหลังลาย แล้วก็เป็นลามินยามาเนี่ยวิ่งควบพาบอลไปถึงเส้นหลังแล้วก็ดึงจังหวะ โอ้ตอนนั้นผู้เล่นเรอัลมาดริดสี่คนนะในกรอบเขตโทษเนี่ยจะไปลุมเขาดันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งแล้วเปดีเนี่ยเขาพอเขาจ่ายบอลเสร็จก็วิ่งตรงๆทะลุขึ้นไปเติม เอ่อยามาก็ไหลนิ่มๆมาวิ่งไปแปรโค้งลูกเสียบเข้าไปเลยกุกตัวไม่ทันนำหนึ่งศูนย์นะครับ ครึ่งแรกก็น่าจะได้มากกว่าหนึ่งแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับฟุตบอลคู่นี้มัน มันก็ไม่ง่ายที่จะเป็นอย่างนั้น ก็ พอ ทางด้านครึ่งหลัง อันเชลติเองก็เปลี่ยน นะครับ เอาเอ็มบัปเป้ลงมาแทนโรดิโก้ตอนนี้แหละเกมพลิกเลย กลายเป็นเรอัลมาดริดได้บอลหน้าบ่อยขึ้นวิสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมเอ็มบัปเป้นี่โหดูมีสีสันชีวิตชีวาครับไปเล่นงานจนบาร์ซ่าปั่นป่วนบาร์ซ่าได้เริ่มเริ่มครองบอลได้ไม่ประติดประต่อนะครับก็เป็นเกมของเรอัลมาดริดในครึ่งหลังจนนาทีที่เจ็ดสิบ ก็ตัดฟาวล์เอ็มบัปเป้เสียฟรีคิก เอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปเลยนะครับก็เป็นหนึ่งเท่า จากนั้นเจ็ดนาที เรอัลมาดริดได้ประตูที่สองจากลูกเตะมุมนะ ก็เป็นอาดากูแล เมสซี่ตุรกีเนี่ยเขาปั่นด้วยซ้ายเข้าหัวชัวเมนี่เรียบร้อยนะครับ สองหนึ่ง แม่ก็น่าจะเป็นชัยชนะของมาดริดนะ เหลืออีก สี่ห้า นาทีเอง ดันไปพลาดเพรสแดนบน บอลอยู่กับ มาถึงด้านลามินยามาตรงกลางในแดนตัวเองด้วยซ้ำ ลามินยามาเปิดข้ามหัวของลูดิเกอร์ เฟรันโตเลสสอดมาแล้วกุกตัวดันออกมาเร็วนะครับก็เลยโดนเฟรันโตเลสเนี่ยแตะบอลหลบแล้วประตูก็ว่างคราวนี้ก็แปรบอลไหลเข้าไปสองเท่าพอถึงช่วงต่อเวลาพิเศษการเปลี่ยนตัวอะไรนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นเกมที่เรอัลมาดริดเร่งไม่ขึ้นเพราะว่าช่วงท้ายนาทีที่แปดสิบเก้าหรือเก้าสิบก่อนจะต่อเวลาพิเศษสามสิบนาทีนะ วินิ เจ อาร์ เขาเจ็บ โดนเปลี่ยนออกโอ้โหนี่แหละสำคัญเลยมันก็ทำให้อาวุธมันหายไปเอ็มบัปเป้ก็จะโดดเดี่ยว จูดเบลลิงแฮมตอนนี้ก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวลุยกับบาร์เซโลนาไง คือมันก็เป็นเกมที่บาร์ซ่าได้เปรียบดูคึกคักมีชีวิตชีวาแต่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปยิงง่ายๆนะครับเพราะมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าต่อเวลาพิเศษแล้วบางทีการผ่านบอลความแม่นยำมันลดลงน้ำหนักมันขาดนะอะไรแบบเนี้ยนะครับเวลาบอลเขาโจมตีได้ดีถึงแดนสามเขาเปิดบอลเข้าจุดไม่เข้า ก็เลยไม่ได้ไม่ได้โอกาสที่จะยิงประตูนะครับ ก็น่าจะจุดโทษนะแม่แต่ว่าฟุตบอลคู่นี้มันใครพลาดนี่มันโดนลงโทษเลยลูก้าโมดริชครับ ที่เปลี่ยนตัวมันตั้งแต่ครึ่งหลัง จ่ายบอลเข้ากลางจะให้กับบราฮิมดิอาสบราฮิมดิอาสก็เหมือนกับต้องชมคุนเด้นะผมว่าคุนเด้เขาอ่านพอเขาอ่านได้เนี่ยเขาจากแบ็คขวาเนี่ยเขา invert เป็นเป็นมิดฟิลด์ใช่ไหมพอเขาอ่านได้เขาตัดบอลก่อนไงพอตัดปุ๊บแตะไปถึงยี่สิบห้าหลาวซัดเปี้ยงเลยครับเสียบมุมเข้าไปกุกตัวไม่ทันยังไงก็ไม่ทันนะลูกมันเสียบโคนเสาบาร์ซ่าชนะสามต่อสองเป็นแชมป์โกปาเดเลสมัยที่สามสิบสองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลสเปนนะอันนี้คือ King of King จริงๆครับ Rey of Rey ของบอลถ้วยสเปนนะฮะก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ส่วนเรอัลมาดริดนะครับคุณผู้ชมคาร์โล อันเชล็อตติเขาบอกว่ามีข่าวว่าอนาคตจะไม่สดใสแล้วนะก็ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยอาจจะมีข่าวเรื่องของการปลดผู้จัดการทีมออกมาแต่ว่าที่แน่ก็ดีใจกับบาร์เซโลนาด้วยนะครับได้แชมป์โกปาเดเลและยังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์วันนี้ลาไปก่อนนะผมอยู่จันสว่างเลยตั้งแต่ทรูวิชั่นตั้งแต่หกโมงครึ่งเย็นนะครับกลับมาบ้านมาดู เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเสร็จก็ต่อด้วยนี่แหละโกปาเดเลนัดชิงดันต่อเวลาอีกโอ้โหแล้วทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะเดี๋ยวค่ำวันนี้ก็แฟนหงส์ก็คงจะลุ้นหนึ่งคะแนนที่มีค่านะครับหรือสามกับการฉลองแชมป์สมัยที่ยี่สิบพรุ่งนี้เก็บเบื้องหลังมาฝากนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ